อ๋อสวัสดีครับ ทักทายกันย่ำเช้าๆอีกคือเก่าพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่สามสิบเด้อพี่น้องมื้อนี้ สามสิบสิงหาคมปีหกห้ากับสวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง กำลังเดินทางเข้าป่า พอดียายเกดเจอเห็ดพี่น้องอยู่ข้างทาง อ่ะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง มีว่าทั้งนั้น อ่ะกำลังเดินทางเข้าป่าเด้อพี่น้อง พอกันสามสิบสิงหาคม ปีหกห้าพี่น้อง แบบแบบกับสิเบิดละเดือนสิงหา มาลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้สิได้สิมานเห็นหยัง ตอนนี้กำลังสิเข้าป่าแหละพี่น้องเอายายเกด
สวัสดีค่ะ
แต่ยายเกดเจอเห็ดอยู่ข้างทางพุ่นดอกบักใจ
ขี่รถผ่าน
ขับรถผ่าน
วัด
เป็นละโงกพี่น้องจูมบักงามเลยพุ่นเอาดอกแรกแหกมัน
อุ้ย ดอกแรกแหกมานมานแล้ว
นี่ผู้บนแท้ก็ออกมาแหละ
<laughs> อุ้ยมันหักไปอุ้ย
หากไม้ย่าง อุ้ยจุ่มใหญ่แหงเนาะ
คือมางามแต่พี่น้องมึงแน่พุ่น
อุ้ย เอาดอกแรกแหกมันก็เป็นละโงกพี่น้องดอกย่างงามเลย ไปเดินทางต่อพี่น้องมาเนี่ย เขาไปเบิ่งอยู่ป่าว่าพี่น้องสิมันคือถึงมือบ่ เขามาหอดป่ามาหมานเฮ็ดกอพี่น้องมาเนี่ย
มักแต่สีมันงามอ่ะ
ดอกหนึ่ง สีขึ้นกล่องดีเนาะ
อืม
ไปเริ่มจากดอนทั้งในคอยหาออกมาทางนอกเนาะ
เออ
ไป ตุนน้ำกันเด้อพี่น้องมาเนี่ย ตรงนะห่อบ่ยายเกต
แม่นโอ้ยเห็ดละโงกมันก็ออกคือกันก็เห็ดตัวนี้
อืม ลอยออกที่ละดอกสองดอกไปเรื่อยวะติ
แม่น ออกไปเรื่อยๆ
บ่แน่เด้อพี่น้องบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนละ ช่วงตอนนี้แดดพี่น้อง รอลุ้นตอนฝนมาพุ่นล่ะ เพิ่งขาวพี่น้องมานี่ พ้อกันทุกมื้อเนาะกับเพิ่นนี่
โอ้ยงามขนาดนะ
เอาละโงกสองจูมพี่น้องมานี่
อืม น้ำอยู่ดอก
น้ำบ่
โอ้ยน้ำหมดแล้วหมดนี่หาเห็ดเพิ่ง
เมื่อวานก็น้ำอยู่ได้
<laughs>
เพิ่งขาลายยายเกต
โอ้ย โอ้เจ้าของเพิ่นนี่แหม
อืมเจ้าของเพิ่นเฝ้า
อือออกแน่
อยากหูอยู่หนาแหลงสิเขาไอ้ง่ายหลายบ่
หลาย
อีกจุ่มหนึงพี่น้องเพิ่งขาลาย
อือ
อีกจุ่มหนึง อุ้ยตุปุอยู่
ตุปุยังวะ
แดดแจ่มแต่เสาเลยยายเกตเอ้ย แดดมาแล้วเฮ็ดหยังน้อสิเกิดบานเฮ็ดหยังนะ
แดง
แดงต่ำ
เออนี่สีดอกนี่ โอ้บ่ได้ลึกหมูข้าวหนึ่ง
อืม เปล่าแห้ง
อุ้ย เนาะ
เบิ่งใสเฮ็ดละโงก
ไม่หันคางทาง
เห็นเอิ้นเด้อ เปล่าคัก เอาอีกดอกหนึงผึ่งขาลาย
โอ้ยมันมีแต่ดอกตะออกเถอะเนาะ
เอาหลังซ้ำ ถ้าห้อยบ่แท้ก็งามอยู่เนาะ
อืม
อีกดอกหนึงพี่น้องดอกบาน
บานยังแข็งอยู่
บานแต่ยังนุ่มอยู่ พออยู่บ่ เอาดอกงามอยู่
รุ่นนี้ละมันได้เลย
ดอกหนึง เอากสิมันพอได้แกงอยู่เด้อพี่น้องเป็นผึ่งขาลายนี่ล่ะ พออีกบ่
สองดอกขาเป็นขาดอกเป็นดอกสิ
ขาใหญ่แห้ง เอา
ตามคุณ
ผึ่งขาลายล้วนๆโอ้มีแต่ดอกงามๆตัวนั้นจุ่มงามๆพี่น้องผึ่งขาลาย
คุณเออ อืมเจ้าของเป็นกระเป๋าเนาะ
อืมเฝ้าทุกดอก
ทุกดอก
อ่ะพี่ดอกหนึง
สี่ดอกหนึง
เอานี่จุ่มหนึงจุ่มงามๆ
งามแฮะ เฮ้ยพี่น้องเลย ตาอ่อนซอดนี่ลีได้เห็ดตัวนี้
อืม หลักๆก็สิเป็นผึ่งขาลายล่ะพี่น้องช่วงนี้ บ่แน่ฟุกไปตำมอลงโงกใครอยู่ในยาเกต อีกดอกหนึง
สอง
สองบ่
อืม
โอ้นี่ดอกหนึง เอาอีกดอกหนึงพี่น้อง มีฝนเฝาทุกดอก อีกดอกหนึง
เฮ้ยขนาดเนาะ
อืม
งามแม่ ทางผมเฮ็ดผึ่งคอมเมนต์
ผึ่งขมิ้นบ่ทางนั้น
เออ
เอาผึ่งขมิ้นสองดอก
แพ้กูเลย
อู้
อุ้ยแขนนันตันเลย
มัก มักขาเห็ดผึ่งขมิ้นขามงามเอาอีกดอกหนึง
อืม เพิ่นอิ่มหมดที่เพิ่นออกมาย่าง
เอาอีกดอกหนึง จุ่มขึ้นไม้เนาะตัวนี้
อืม
อีกจุ่มหนึง มันแต่จุ่มงามๆเนาะมื้อนี้
แม่น
อีกดอกหนึง
แม่นเล่นไปเล่นมากก็สิมานอยู่ดอก
อืม เล่มเก็บบ่เศร้าเดี๋ยวก็เต็มตา เอ้าได้แกงแหละตัวนี้
แกงแล้วเนาะ
เอานั่นดอกหนึงพี่น้องจุ่มงามๆอากาศแปลกแฮงเนาะ
ว่าอากาศเป็นไงวะลม ลมวีเวียวเอา
เนี่ยมันบ่แดดแต่ได้ยายเกด เมืองฝ่าพุ่นมืดแล้ว เอาแน่บ่ได้เด้อพี่น้องกับอากาศซุมื้อนี้ คือเป็นจังซี่ดอกใหญ่
โอ้ยพวกนี้เสืออะไรอยู่
มูเสือเต็มอยู่ตัวนั้น
โอเค เปิดเบิ่งอยู่สิ
เอ้ย ติดกันเลยเนาะ
โอ้ย
อ๋อน่ะจุ่มหนึงพี่น้องยางงาม
อืม เสือมันหลายอยู่เลย
อืม ใบตองโน่นๆเบิ่งเบิ่งให้เกต
โอ้ยเห็นไหม
แม่นหยัง พอบอกห้อยจับอยู่เถิงน่าน
นี่รังซ้ำสองดอกต้น
เฮ็ดหลังซ้ำ
หนึ่งดอกหนึ่ง
นี่ดอกหน่อยดอกหนึ่ง
อืม
หลังซ้ำดอกหนึ่ง
โอ้ยยังแถะแนมเห็นอยู่ว่างั้น
ว่ามันเถาบ่
<laughs>
ที่จริงว่าเถาอะยังแถะมัน ห้อยถากแถะยังซ้ำอีก
โอ้ยเดี๋ยวแม่น
อืมจากของเฝา
เฝ้าขนาดเนาะ
อีกดอกหนึ่ง แดงอีกดอกหนึ่ง เอาแดงซ้ำ จูมลายเนาะ
อืม
ดอกมันงามพี่น้องบานแต่งาม
งามค่ะงามแน่ดีได้เฮ็ดตรงนี้
อืม ดอกนาดีเนาะ
อืม
ดอกนาดอกสมบูรณ์ อันนี้จูมขึ้นไม้พี่น้องนี่
เอาไปเลยเด่น
เอาบดรถ มันแปลน
<laughs>
เสือเต็มดินอยู่เดี๋ยวก็ขึ้นไม้พกไหว
อืม เป็นอีหลี
อ๋อก็สิพอกันในรูปแบบนี้เด้อพี่น้องช่วงนี้ หลักๆเฮ็ดที่ใดก็สิเป็นผึ่งขาลายผึ่งร่วมทั่วไปล่ะพี่น้อง พ่ออยู่บ่
อุ้ยพอแล้วเนาะ
ผึ่งขาลาย
แม่นมีแต่จุ่ม
อ๋อก็สิมาเหลืออยู่เด้อพี่น้องพวกผึ่งขาลายนี่ล่ะ ดอกงามแฮงบ่
งามแล้วเนาะ ก็เบิ่งผงสารทหาร
อู้ยเป็นเงาเลย
สี่อีกดอกหนึ่งเฮ้ย
จูมยางงาม เคยเก็บเนาะ
แมน
โอ้ยตัวนี้เป็นเงาเลยบาดนี่
คุณ เป็นเงา
เอาเบิ่งแน่พี่น้อง ถ้าบ่มีหยังแท้ยางงามเลยเด้นี่
แมนปุ้ยขาเป็นขา
ดอกอวบดอกหนาขาใหญ่ดี ทุกคนก็มีบ่
โอ้ยบ่แมน
บ่แน่เด้อเหมือสองเหมือนี่ยายเกด แดดดีแห้ง
สวัสดีเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงก
อืมจะเฮ็ดหยังล่ะสิเกิด งามๆมามันแต่ขาลายเนาะตัวนี้ดอกเบลอเลยพี่น้อง
อืม แมน บุ้ยเจ้าของเพิ่น
อืมเจ้าของเพิ่น
ใส่ได้อยู่แกงได้
เพิ่งขาลายนี่สิเกิดตลอดพี่น้อง
มันเห่าเบิดเลยที
หลายบ่ทางนั้น
สองดอกก็ได้เป็นเสือต่อไปอีก
เฒ่าบ่
อืมสามดอกเป็นเงาเลยเถาดอก
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดกอดห้าดอก
<laughs> เฮ็ดกอบ่
อุ้ยครบครบดอก
หกดอก
เออ
เอ้า คือไปเกิดหกแท้
เจ็ดดอก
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 เอาคือสิหมานแต่บัดนี้ยายเกดพอดงเฮ็ดกอแหละพี่น้อง เกือบสิบดอก
กูกำลังเห็นเจ็ดดอกแปดดอกเนี่ย
เอาแปดดอก
แปดดอกนี่ฮะอีกสองดอกก็ได้
อู้ยมีแต่ดอกงามๆตัวนั้นเบิ่งแน่พี่น้องเต็มโพดเลย
งามเต็มเลยพุ่น
เอาเขาท่าเขาท่ามือนี่ โตตายายเกดเต็มแท้บาดนี่
เอาเอาพี่น้องนับเลยเด้อว่าจักดอก
อ้าวดอกที่หนึ่ง อ้าวต่อไปให้พี่น้องเด้อนับบาดนี่ เอ้ยมาสิมานพี่น้องเอ้ยเกิดในโพน
เต็มโพน
เต็มโพนเลยเป็นเห็ดกอพี่น้องกอใหญ่กอหลวงนี่แหละดอกงามๆมาสิมานยางมาต่ำบ่เนาะ
บุ้ยตัดใส่ห่มเลยแหละนี่
แม่นบ่
<laughs> โอ้พี่อีก
อ่ะคนอีกดอกแดดเฮ็ดพวกนี้ล่ะที่เกิดเฮ็ดกอนี่ล่ะบ่กอกันละโงกจุ่มงามแห้ง
อืมแมน เอาเอานับเด้อ เอฟ ซี พี่น้อง
โพนเดียวนี่ล่ะพี่น้องดอกนี่เนาะ
อุ้ย มันสอนเลย
โคตรดอกเฮ็ดพี่น้องดอกใหญ่ดอกงามดีแห้งดอกนึงหมดแล้วบ่
ยัง
โอ้ออกไปทางนั้นเนาะ อ้อมโพนอีหลีตัวนี้
สามกับตัวนี้
เอาเกิดอ้อมโพนอีหลีอุ้ยดอกงามแห้ง
อืมหมานดีๆตัวนี้ มึงแน่พี่น้อง
อ้อเบิ่งแน่พี่น้องบัดสิมาน
<laughs>
มาหมานเฮ็ดกอเด้อบาดนี้
โอ้อ่างกระตากันจักบาท <laughs>
<laughs> เอาเกือบเต็มเลยพี่น้อง มาหมานเฮ็ดกอโพ่นหนึ่งจักดอกยายเกตเกือบสิบเนาะ
เกือบสิบเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิบอกดอกมื้อแรก
เออเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็นับให้ดอก
มีคนออกออกค่ะคือกัน
ถือว่าหมานอยู่พี่น้องบ้านนี้ แต่ละมื้อก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องว่าสิได้สิหมานเฮ็ดหยัง ก็ต้องรอลุ้นช็อตต่อช็อตล่ะพี่น้อง นี่บาน
แต่ยายเกดเห็นจุ่ม
จุ่มมาทางนั้น จักจุ่ม
<laughs> จุ่มเดียว
หืมจุ่มเดียว เอา บ่แน่เด้อพี่น้องมัน ทั้งละโงกมันทั้งเฮ็ดกอทั้งผึ่งขะลายก็เป็น เอาจุ่มหนึง
โอ้ยยายเกดพอจุ่มหมดเด้
บ่มากบ่บาน
มักคือกันไปกีปุ่น <laughs> เออให้มันเป็นเสื้อ
เอาบ่ได้ดอกนะมันบานแห้ง อืมปล่อยเป็นเสือมนพี่น้องเพิ่งดำนี่ล่ะ
<laughs> เบิ่งดำนี่ละ
<laughs> มันอยู่ในดงมันเลยสีมน้
อุ ยขาพี่น้อง
อุ้ยดอกงามแห้ง
เออพุ่น
เอาไปมากกับมานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้สิเต็มตายายเกตล่ะมีสิทธิ์อยู่ได้นายายเกตมื้อนี้
มันละเนาะ นี่
มีสิทธิ์เต็มตาอยู่ได้
กำลังมาหมอดอนเดียวเด้
เออกำลังหาดอนเดียวเครื่องตาไปแล้ว นะขาล่าอีกดอกหนึง
เออ งามเลย
เป็นเห็ดเหยื่อไผ่พี่น้องเกิดตามป่าธรรมศาสตร์ แต่บ่เคยกินเด้อพี่น้อง เขาเจ้าก็ว่ากินได้อยู่ แต่คนส่องป่าบ้านคนส่องป่าบ่เคยกิน ยอดดอกนี่สิมีกลิ่นเหม็นพี่น้องนี่ ส่วนที่กินส่วนมากตามอันนี้เขาก็เอาส่วนขามันพี่น้องไปกิน แต่ตัวนี้บ่ฮู้ว่าสิกินได้บ่ได้มันสิมีสองชนิด คนส่องป่ากับบ่ฮู้คือกัน เห็นมันงามก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อๆ เฮ็ดตั้งแหล่พี่น้องมาเนี่ย ตัวนี้บ่สิขึ้นต่อไปฮะ
อืม จากตะวังเอาแห้งมัน
อืม แดดเอาเนาะ
เออ
ขาลายอีกดอกนึง
งามเนาะ
อืม บานแต่งามอยู่ ผึ่งขาวอีกดอกนึง เฮ็ดหยังนาแหล่เนาะ
เฮ็ดนาแหละ
อู้ดอกงามตัวละ
อืม
เอาพวกนี้พี่น้องเฮ็ดนาแหล่เกิด
<laughs>
แต่ว่าเกิดบ่หลายเนาะ
แม่นพันเกิดออกหลายเลย
อืมสองดอกงามๆพี่น้องพวกนี้นั่น
โอ้ยงามตัวล่ะ
บ่แน่เด้อมันแดดเฮ็ดตัวนี้สิขึ้นบ่จัก
แม่น
ได้บ่ดอกนั่น
ได้
ได้เนาะ
อืม
เอาตัวนี้เพิ่งคาลาย
อืมแปลมาสิเต็มตาอยู่ดอก
อืมบ่อยู่มื้อนี้คิดว่าเต็มแท้ กำลังไปมาสองดอนเนาะ
แม่น
แต่มันก็เกิดบ่หลายดอกพี่น้องอาศัยจำห่มจำไม้มันได้ล่ะ แต่ก็บ่แน่คือกันเด้อพี่น้องรุ่นมื้อสองมื้อพอมันแดด แดดอุณหภูมิเปลี่ยนบ่แน่อาจเกิดพี่น้องเฮ็ดตัวนี้แดงมันบ่
อืม แม่น ตัวเฮารีวิววางเดือนหก
อืมที่มันเกิดหลายๆ
แม่น เฮ็ดผึ่งดำ
เพิ่งดำ <laughs> เอาเอาเฮ็ดนังแหล่ก่อน
<laughs> มาเฮ็ดผึ่งก็หลาย
เพิ่งดำดอกงามๆเลยพี่น้องนะ
โอ้
กำลังสิกลมเฮ็ด เก็บเฮ็ดแอนนาแหล่เนาะ
<laughs> เออ
เอาเป็นตะหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้พอเรื่อยอยู่พี่น้องเฮ็ดกอ
อืม
หยังแท้เนาะ
อืม
อีกพี่น้องเฮ็ดกออีกดอกหนึงเขาเอาไปแล้วเนาะ
อืม ดอก <laughs> โอ้ยเอาไปจนเบิดดอกหนึ่ง
แน่นอนแห้งหอยเดือนี่ กินเฮ็ดดอกบางใหญ่เบิดเลยพี่น้อง หาดอกปอดบ่มีเนาะ
อืม บ่บ่
เพิ่งดำเขาโครงการไปแล้ว
เขาโครงการ
<laughs> หน้าปลายฝนน่ะพี่น้องที่ห้อยถากเริ่มเขาง่ายเฮ็ดสีงาม บ่มีห้อยแท้น้อยจะเกตนานนั่น
บ่มีอีหลีหนานะ
อืม
ปลอดภัย
ปลาไหลอีกดอกนึง
อืม
ยังแกงได้อยู่
ได้
อุ้ยมันคืองามแต่
สีสันแหม
สีสันงามขนาดพี่น้องเป็นเห็ดกอหลวง เกือบเต็มแล้วบรรยากาศ
คุณแล้ว
เอาเกือบเต็มแล้วเด้อพี่น้องนั่น
ยังอยู่
แล้วอีกนิดนึง เอาเอารอให้มันเต็ม เห็ดกอบ่
เอ๊ะก้อยยังกินเหลือเครื่องหนึ่ง
แน่นอนหอยเดือหอยถากกินเห็ดเบิดเป็นดอก
โพโลเด้อ
เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้องดอกนึง
โอ้มางามแท้
สีงามคักเนาะ
เออฝนอุ้ย
แกงหวานนี่เด้อนี่บางพื้นที่เพิ่นเอิ้นเพิงหวานล่ะพี่น้องเกตเพิงขาวปองมองเป็นแปลนนั่น ยางผ่านว่างั้นว่ามันดอกงามงาม เห็นบ่ อุ้ยดอกงามคัก
ขาเป็นขา
อันตันอยู่เนาะ
ดอกเป็นดอกเออ
ตุปุอยู่พี่น้อง
งาม
งามแห้ง
อืม
ให้เกตพยายามให้แสงมันสวยพี่น้อง <laughs> ให้แต่แลพี่น้อง
อืม
คือบ่เต็มพรมเนี่ยเนาะ
บ่ทันเต็ม
เริ่มบ่ เพิ่งขาลายบ่จะเกตน่ะแนมไป เห็นบ่
โอ้แมนตาดีตัว
ว้ายปานนี้ลืมแว่นเด้อมื้อนี้ สายตาก็เริ่มกลับมาแน่แหละพี่น้อง
อุ้ยขา
อุ้ยตุปุอยู่
พี่ดอก
เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้องดอกงามแห้งอุ้ย
อ่างแน่อ่างแน่ขาเป็นขาอีกแล้ว
ถ้ามีห้อยแท้นี่สมบูรณ์เลยเนาะ
แมน หาเบิ่งก็ดีเบิ่งทางปุ่น
หมานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้เขาห่มได้ก็พอเรื่อยอยู่หมานหย่อนเอาเตาขามทางบ่มื้อเสาร์เฮายายเกต เนาะ ขับรถมามาเจอเตาพี่น้องกำลังขามทางดำอยู่ ย่านรถทับยายเกตเลยจับไปปล่อย หลังต่ำยางงาม
อืม
อีกดอกนึง โดนแดดหลายที่ละนี่ หลังแตกหลังลายเบิด
เปลี่ยนตาเด้อเด้อ
เอาตาที่สองบาดนี้
เนี่ย
เต็มแห้งกระลนออกเนาะ
เออ
ยามขี่รถ อ่ะรุ่นตาสองพี่น้อง บ่เต็มก็ถือว่าหมานอยู่มื้อนี้
อืม
ก็อีกจุ่มหนึง ตัวนี้ล่ะสิเกิด
แม่น
เห็ดกอนี่ล่ะอีกจุ่มหนึงพี่น้องเห็ดกอ
อืม
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะสิขึ้น
แม่น
มันแดดนี่ อ๋อตัวนี้สิเป็นเพิงขมิ้นพี่น้อง
นั่นได้ดอกหนึ่ง
แน่ ใช่ล่ะ
ตาดีเถอะเด้อ
ว่ามันเน่าแล้วบ่เนี่ย เอาก็เป็นกล่องเงี้ยวๆเอาแม่นอีหลีตัวนี้
งานสินะ
บ่เน่า
โอ้ยนี่
นี่เห็นดอกเน่านี่
โอ้
นี่เห็นเน่าแม่นบ่
แม่น
เออ
อีหยังจอง
มันยางจอมัน
นี่ตายายเกดผู้ผลได้
สองดอกงามๆเห็ดกอ
อืมสองดอก ตาใส่ห่มใดก็บ่ผิดหวังตัวละ
เขาทาเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
สรุปมันเห็ดปอกเห็ดกอกับเห็ดผึ่งขาลายเนาะมื้อนี้
แม่น
เกือบเต็มตาตาสองสิบ่เต็มดอกพี่น้อง
อากาศเอา
อากาศเอาแห้งอยู่บ่ไหว ฮ้อนอีหลีตอนนี้นี่ล่ะเห็ดสิเกิดยามอากาศมันอบเอานี่ล่ะ
เฮ็ดก่อ
เห็ดกออีกแล้ว โอ้เขาทาได้นี่
ตาใส่ห่มใด พอเบิดอยู่ได้
จุ่มงามแห้ง
งามนังวะ
เห็ดกออีกดอกนึง
โอ้ยหอนแห้งจนได้ถอดถุงมือเด้อพี่น้องเอา
ฮ้อนเอานี่ล่ะเห็ดกอมันจะขึ้นเห็ดกอขึ้นแล้วก็เห็ดอื่นแล้วสิตามมาเนาะ
แม่น
ขาดว่าอีกบ่โดนดอกพี่น้อง
อืม
อีกดอกนึงพี่น้อง
อุ้ยเนาะ
ขายังบ่แถะเนาะ
แม่น
ดอกยางงามเลยเด้นี่
ปู สีแม่
เอากลับบ้านเนาะแนวนี่
กลับบ้านแล้วเนาะภูมิใจหลายมัน
นั่งชมผลงานพี่น้อง
ภูมิใจหลายผลงานของเพิ่น
ภูมิภูมิใจกับผมผลงานเนาะเบิ่งแน่พี่น้องพุ่น อุ้ยหมานคักเด้อพี่น้องมื้อนี้ แรกๆเป็นผึ่งขาลายเนาะ
แม่น
ไปมาตามเห็ดกอพี่น้องยายเก๋มาเจอเห็ดปอกอเต็มโพน โพนบางใหญ่เจอเกือบสิบกว่าดอกบ่ เอฟ ซี พี่น้องบ่สินับอยู่ดอก
เดี๋ยวเพิ่นสิเพิ่นสินับพี่ดอกมื้อแลง
ส่วนตาที่สองบ่เต็มพี่น้อง เอ้าบ่เต็มก็สร้างเท่าพี่น้องถือว่าหมานอยู่ได้เต็มตาหนึ่งอยู่ ก็บ่แม่นว่าออกหลายเด้อพี่น้องอาศัยจำหมจำไม้ที่มันเคยเกิดได้ล่ะพี่น้อง แต่ก็คาดว่าอีกบ่โดนดอกแดดแห้งตอนนี้ หลังจากฝนออกไปแล้วแดดมานี่คาดว่าสิมีเห็ดเกิดตามมาล่ะพี่น้อง ก็สิเป็นพวกเห็ดกอ หลังจากเห็ดกอสิเป็นเห็ดดินเห็ดดอกทั่วไปล่ะพี่น้องคอยรอลุ้น สำหรับคลิปวันที่สามสิบบ่ใช่เกต
แม่นจ้า
อ่าวันที่เสียงหวานเนาะเพิ่นหมานเห็ด เสียงหวานหมานเฮ็ดเสียงหวานโหลด เอาพี่น้องสำหรับคลิปวันที่สามสิบสิงหาคมปีหกห้าก็คือสิแม่นลาพี่ลาน้องกลับบ้านเด้อพี่น้องบัดนี้ตอนนี้อากาศร้อนแห้ง
โอ้ย
บ่ไหว เอาอีหลีอยู่ในดงเนาะ
แม่น
เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
คันหาต่อก็ได้อยู่
เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม จังคอยรอลุ้นนำกันใหม่พี่น้อง ยายเกดนี่มานเสมออยู่ดอก เอายายเกด
สวัสดีค่ะบอกน้องคนหมานเนาะค่ะ
นั่นคนหมาน <laughs>
<laughs>
คนหมานไปจังไดกับหมานดอกเนาะ เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้คอยรอลุ้นนำกันใหม่สวัสดีครับ